ยาแก้ไอตราอาปาเช่ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่ น้ำมันยาตรามาวิน พร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลม ขอบคุณสยามคูโบต้านะครับ 45 ปี สยามคูโบต้า นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต และต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับ โตโยต้าเคมอเตอร์ โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์โทร 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
เริ่มยกที่2นะครับเก่งสยาม เดินขยับเข้าหาเร็วขึ้นแล้วนะครับเพชรเลไลนั้นประเภทจังหวะฝีมือชกตั้งรับอยู่แล้วนะครับออกแข้งต่อยหมัดแรง แต่ว่าการยืนระยะนะครับหลายหลายไฟที่ผ่านมาเพชรเลไลนี่อยู่ที่การยืนระยะอาวุธมวยนี่ดีทุกลูกนะครับเก่งสยามก็ต้องชวนทะเลาะแบบนี้นะครับต้องชนตลอด ไปยืนคุยกับเพชรเลไลนี่ก็จะเหนื่อยได้เหมือนกันครับ
เริ่มจะเข้าได้เข้าเข็มมากยิ่งขึ้นแล้วครับเกมบนเวทีครับอย่าลืมนะครับ ออสเคโอผู้กองรันครับส่งรายการล่าสุดมาให้ครับ11 เมษายนเจอกันที่มหาสารคามนะครับกุมารดอยแป๊ะยิ้มสมรักน้อยโลเงินต้มยำกุ้งหนึ่งอุบลชูเจริญกัปปิตันมรดกเพชรโจเซฟเพชรส่องแสงยอดกตัญญูฟลุกน้อยเอ็กซ์ตร้าเสาโทเพชรศิลาคมปะตักสมิงเดชนี่คือรายการมวยล่าสุดนะครับ11 เมษายนมหาสารคามครับ
ครับที่สำคัญได้รับการสนับสนุนจากท่านพลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวานิชนี่แหละครับท่านผู้สนับสนุนนักชกมุมน้ำเงินในวันนี้แหละครับเจ้าเพชรเลไล ท่านพลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวานิชนะครับให้เกียรติเป็นประธานจัดการแข่งขันนะครับก็ที่ทำการแข่งขันที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับก็จัดโดยทีมงาน PETCHYINDEE ครับพร้อมโดยศิษยานุศิษย์วัดป่าวังน้ำเย็นครับมีท่านผู้กองรันสารคามคุณปอเปียวกสินคุณเนชอโชคเจริญ98แล้วก็ทีมงาน PETCHYINDEE อีสานประกบไว้แน่นเอียดอังคารที่11เมษายนนี้ครับ
เอาละครับเริ่มจะชิงจังหวะออกแข้งกันสนุกแล้วนะครับมวยคู่นี้เพชรเลไลนี่ขวาด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ตีนซ้ายหน้านี่ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีแม่นเหมือนกันเก่งสยามต้องขยับเข้าหานะครับรูปร่างดูจะได้สูงได้ลอยกว่าหน่อยจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงนะเป็นรองแน่นะครับต้องชนต้องเบียดครับ
ขยับเข้าไปครับเก่งสยามครับแข้งขวาเตะเข้าไป เพชรเลไลก็ยังใจเย็นนะครับ ไม่ชัวร์ก็ยังไม่ออกยังไม่เอาคืนครับ เขี่ยล่างไปก่อนครับเก่งสยาม เอาหรือเปล่าครับ จ้องจ้องโยกโยกขยับขยับครับ ช่วงปลายๆนะครับยกที่2ครับเจอแข้งซ้ายของเก่งสยามเข้าไปครับจังหวะขยับเข้าไปจังหวะนี้ของเพชรเรไลครับ ยังไม่เตะนะครับ เก่งสยามขยับเพชรเลไลก็ขยับครับแหมจ้องกันนานไปหน่อยหมดยกที่2ครับเดี๋ยวกลับมาตาม
นะครับคุณอดิเรกศรีประทักษ์ครับท่านประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบพระคุณท่านดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ครับรองประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับภายใต้การรับรองคุณภาพจาก PETCHYINDEE อาคาเดมี่วันนี้สนับสนุนนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกมวยมันสนั่นเมืองของเราขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับอุ้ย
โอ้โห สับศอกซ้ายนะครับจังหวะไล่แขนกันอยู่นะครับยุติการชกเลยครับ เก่งสยามนี่จังหวะเข่าไล่แขนกันอยู่นี่สับศอกซ้ายทีเดียวเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวดูภาพช้าๆกันอีกครั้งนะครับ
โอ้โหนี่ชมหน้าผู้ชนะมุมแดงครับ เก่งสยามศิษย์บอลสกลครับ ดูโอ้โหจังหวะภาพช้าครับพี่อาลีมาวงในวงในนี่ครับโอ้โหบวกแลกกันแล้วครับ โอ้โหหล่นเลยครับ
เอาละครับก็เป็นทางเก่งสยามนะครับศิษย์ บอลสกลเป็นฝ่ายชนะ TKO ไปในยกที่3ครับดูอีกมุมนึงนะครับนี่นะครับโอ้โหงัดศอกซ้ายเข้าไปเต็มปลายคางเลยครับแล้ว